ลูกไม่มองหน้า ปิดความลับพินัยกรรมมา 20 ปี บ้านเก่าปุ้มไกรสรพ่อของลูกพุ่มพวงดวงจันทร์หลังถูกหามส่งโรงพยาบาล เป็นอีกคนที่ไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับปุ้มไกรสรแสงอนันต์เป็นนักแสดงชาวไทยที่แสดงในช่วงปี 2522 ถึง 2527 เข้าสู่วงการบันเทิงโดยการชักนำของผู้กำกับภาพยนตร์อนันต์นนทชัยมีผลงานการแสดงราวปีพุทธศักราช 2522 ถึง 2527 โดยแสดงเรื่องรักนอกตำราคู่กับนวรัตน์ยุคตนันท์เป็นเรื่องแรกเป็นที่ทราบกันดีว่าปุ้มไกรสรในปีพุทธศักราช 2527 ได้จดทะเบียนสมรสกับราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นักร้องเพลงลูกทุ่งชื่อดังมีลูกชายกับพุ่มพวงดวงจันทร์คือเพชรภควัฒน์พิสิทธิ์วุฒิรัตน์หรือเพชรพุ่มพวงซึ่งเคยมีผลงานเพลงกับค่ายแกรมมี่โกลด์1ชุดก่อนอื่นต้องขอส่งกำลังใจเมื่อต้องหามด่วนปุ้มไกรสรสามีราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์เข้าโรงพยาบาลด่วนรอลุ้นผลตรวจโดยปุ้มไกรสรนั้นก็ได้เผยภาพผ่านโซเชียลและได้ระบุข้อความว่าพักนี้ต้องดูรายการสุขภาพดูแลร่างกายให้มากขึ้นผลตรวจชิ้นเนื้อต้นเดือนหมอถึงจะบอกณวันนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์เจ้าของบทเพลงฮิตมากมายที่แม้แต่เด็กตัวเล็กๆที่เกิดไม่ทันในยุคนั้นก็ยังคอเพลงของพุ่มพวงดวงจันทร์ตามไปได้ และชื่อของพุ่มพวงมักเป็นประเด็นอยู่เสมอพุ่มพวงดวงจันทร์หรือพึ่งมีชื่อจริงเมื่อเกิดว่ารำพึงจิตหานเป็นนักร้องเพลงลูกทุ่งเจ้าของฉายาราชินีลูกทุ่งได้ชื่อว่ามีน้ำเสียงออดอ้อนหวานจำเนื้อร้องได้แม่นทั้งที่ไม่รู้หนังสือและเป็นแม่แบบให้แก่นักร้องรุ่นหลังแม้เธอจะจากไปแล้วแต่ผลงานของเธอก็ยังมีและยังมีศิลปินนักร้องลูกทุ่งอีกหลายนำผลงานเพลงของเธอมาขับร้องใหม่อย่างมากมายและต่อมาในปีพุทธศักราช 2554 มีการสร้างภาพยนตร์ชีวประวัติเรื่องพุ่มพวงกำกับโดยบัณฑิตทองดีซึ่งผู้ที่รับบทเป็นเธอคือปวลีพรพิมลนั่นเองเป็นที่ทราบกันดีว่าพุ่มพวงมีลูกชายหนึ่งคนคือภควัฒน์ลีลาเมคินโดยแม้ว่าราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์จะเสียชีวิตไปกว่า 20 ปีแล้วแต่ก่อนหน้านี้ก็เกิดความขัดแย้งวุ่นวายในครอบครัวระหว่างไกรสรและลูกชายน้องเพชรแต่แล้วคุณพ่อไกรสรก็ได้ขอปิดฉากความบาดหมางที่มีมากว่า 10 ปีด้วยการออกมาเปิดพินัยกรรมที่เขียนไว้ตั้งแต่พุทธศักราช 2535 ต่อหน้าลูกชายเป็นครั้งแรกหนุ่มไกรสรผู้เป็นพ่อได้เปิดพินัยกรรมที่เขียนไว้ตั้งแต่พุทธศักราช 2535 เป็นครั้งแรก พร้อมทั้งมอบลิขสิทธิ์เพลงมูลค่าราว 80 ล้านบาท ให้ลูกชายเป็นผู้ถือครองอย่างเป็นทางการสำหรับทรัพย์มรดกทั้ง 15 รายการ ลิขสิทธิ์เพลงบริษัทท็อปไลน์มิวสิกรวมเป็นมูลค่า 80 ล้านบาทนั่นเอง ล่าสุด ปุ้ม ไกรสรนั้นก็ได้พูดถึงมรดกหลังพุ่มพวงทิ้งไว้ให้ก่อนลั่นหากอดีตภรรยายังมีชีวิตอยู่สามารถบริหารทรัพย์สินได้มากถึง 1,000 ล้าน ซึ่งปุ้ม ไกรสรได้โพสต์ระบุข้อความว่าถ้าพุ่มพวงดวงจันทร์มีชีวิตอยู่ถึงตอนนี้ป๊าสามารถบริหารทรัพย์สินให้มีถึง 1,000 ล้าน ฟังจากปากผู้ทรงคุณวุฒิรองศาสตราจารย์สุขุมนวลสกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงสมัยนั้นเลยก็ว่าได้